อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะเป็นขวดของสุภาพสตรีนะคะ
ตรงนี้เป็นอะไร
ก็คือตัว S-ladina
อันนี้เป็นลักษณะเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ
เป็น ใช่แล้วค่ะเป็นโปรไบโอติกเข้มข้น
อ่า
ผสมกับน้ำสมุนไพร
อืมเล่าให้ฟังหน่อยโปรไบโอติก
นะคะ
มันคือ
คือจุลินทรีย์มีชีวิต เท่ากับว่าเราทานชีวิตเพื่อชีวิต
อ๋อเพราะร่างกายของเราทั้งระบบย่อยก็ตามในลำไส้จะต้องมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์อย่างเหมือนในเครื่องดื่มยาคูนะพูดง่ายๆอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเข้มข้นที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักในท้องตลาดแต่ตัวนี้ต้องบอก
อ่า
พี่ไม่ได้แซวแบรนด์ใดๆทั้งสิ้นแต่ตัวนี้เนื่องจากว่าเราทำเข้มข้นจริงๆก็จะมีความเข้มข้นอยู่กว่าในท้องตลาดประมาณ
ค่ะ อ่า
4-5 เท่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นช่วงแรกที่ทานเนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ยต้องขอให้ร่างกายปรับโดยทานแค่ปริมาณครึ่งหนึ่งของที่ต้องทาน
ต้องทานไปเลยเป็นแก้ว
ค่ะเป็นแก้วก็คือขอตอนเช้า 10 ซีซีแล้วก็ก่อนนอน 10 ซีซีพอหลังจากผ่าน
อืม
1 สัปดาห์ไปถึงจะเริ่มรับประทานครั้งละ 20 ซีซีเพื่อให้ร่างกายได้ปรับ
ร่างกายเราจะรู้สึกยังไงหลังจากที่เราทานไปแล้ว
เราทานเนี่ยช่วงแรกก็จะมีปรับนะคะอาจจะมีนอนหลับลึกขึ้นที่เห็นชัดๆเลยใน
อ่า
3-4 วันแรกเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องของสาวๆเนี่ยเราจะรู้สึก หน้าอก
กระจุมกระจวยเต่งีตึง
เหมือนม ประจำเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะจาก
เหรอ
ใช่จากส่วนผสมสำคัญเหล่านี้จะช่วยชะลอความชราขับสารพิษแล้วก็ของสาวๆนะคะก็จะลดกลิ่นอับในที่อับชื้นนะคะแล้วก็เรื่องของถ้าท่านใดเพิ่งคลอดลูกมาก็จะช่วยกันให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ลดการติดเชื้อของแบคทีเรียต่างๆเชื้อราใช่ค่ะก็ดูแลมวลรวมของร่างกายปรับสมดุลของร่างกาย
ในขวดเดียวเนี่ยนะคะ ค่ะ
นอกจากนั้นยังจะมีของท่านชายก็คือตัว S m a n a
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นช่วยท่านชายในเรื่องระบบไหลเวียนของโลหิตเรื่องต่อมลูกหมากฮอร์โมนเพศเรื่องการขับถ่ายภูมิคุ้มกันต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
เพราะผู้ชายเนี่ยเขาว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นอันดับ3เลยรองจากปอดแล้วก็ตับ
อ่า อ่าของผู้ชายใช่ไหมคะเขาจะมีมะเร็งปอดบางท่านอาจจะสูบบุหรี่
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงเกี่ยวกับต้านมะเร็งลำไส้นะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ทั้งผู้หญิงกับผู้ชายแยกออกกันชัดเจนแล้วถ้าหากถาม
ค่ะ
หลงลืมหยิบผิดขวดทานผู้หญิงสลับกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่วนประกอบจะคล้ายกันหมดยกเว้นตัวสมุนไพรหนึ่งตัวของผู้หญิงจะเป็นว่านชักมดลูกแต่ของท่านชายจะเป็นว่านทรหด
ก็คือ อ๋อ
เพราะฉะนั้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้น้เนี่ยจากชื่อเราก็คงบอกแล้วนะคะว่าจะบำรุงกำลังท่านชายไปด้วย
นี่คือชื่อว่านเหรอคะ โอ โอ้โหน่าสนใจมาก
น่าสนใจนี่สนใจเอาไปให้ใคร
ทั้งสองขวด ไม่สนใจทานเองเอาของตัวเองให้แบบว่าสุขภาพดีไว้ก่อนนะ
อ๋อโอเค ค่ะ
พอดีแล้วก็จะได้บอกต่อแบบนี้ไงอย่างที่ได้มาคุยให้คุณผู้ชมฟัง
อืม
ทานไปเนี่ยต่อเนื่องต่อเนื่องสัปดาห์แรกเริ่มจาก10ซีซีก่อนสัปดาห์ที่ 2ก็ค่อยเพิ่มเป็น20
ค่ะ 20
นานแค่ไหนถึงจะรู้สึกแบบ เปลี่ยนแปลงเลยอะ
1 เดือนค่ะ1 เดือนเท่านั้นก็คือ1 ขวด
อ๋อพอดีพอดี
มีงานวิจัยมาแล้วนะคะก็คือตัวโปรไบโอติกเนี่ย ทางสีไทยซูเปอร์แวร์เนี่ยได้ซื้องานวิจัยแล้วก็เอามาปรับปรุงเข้ากับสูตรสมุนไพรโดยที่
ค่ะ
ความเข้มข้นเนี่ยจาก testimonial หลาย ๆ ท่านนะคะก็
อ่า
ประมาณ 1 ขวดเนี่ยก็จะเห็นผลแล้ว ถ้าท่านที่มีอาการของโรคร้ายอยู่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะประมาณ 3 ขวดสำหรับท่าน
โรคร้าย เช่นโรคเรื้อรังต่างๆเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ พวกอักเสบเรื้อรังต่างๆ อย่างจะมีเคสของอาจารย์ที่คิดค้นผลิตภัณฑ์เนี่ยขอมาเป็น
อืม
ผู้ทดลองใช้ก็จะมีท่านชายที่เป็นโรคต่อมลูกหมากนะคะ ถ่ายรูปมาให้ดูเลยแต่ว่า
อืม ไม่ได้อ่ะ
ไม่โป๊มากนะ เพราะว่าขอโทษนะคะ คือเขาเป็นลูกโป่งเลยเหมือนลูกโป่งอะบังจุ๊จู่อยู่เลยดูไม่โป๊
อ๋อ เหรอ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 
หลังจากนั้นเนี่ย3
อืม
ขวดผ่านไปก็ได้ส่งรูปกลับมาให้อาจารย์ที่คิดค้นผลิตภัณฑ์แบบน่าปลื้มใจมาก แล้ว ใน S Nature เนี่ยเราจะยังไม่มีทำ before after นะคะ แต่จะเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยอุตส่าห์ส่งผลเข้ามา
อ๋อต่างคนต่างใช้ประทับใจอย่างไรบอกเล่าสู่กันฟัง
ใช่ ใช่เป็นที่ชื่นใจกับอาจารย์ที่เขาคิดค้นเนาะแล้วก็คนทำธุรกิจเนี่ยก็ชื่นใจไปด้วย
อ่า
ยังไม่มีใครบ่นเลยที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ตัวไหนที่คนบ่นนะคะ แล้วก็ชอบด้วยที่จะลองใช้ตัวถัดไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้อยากจะบอกเลยว่าทั้งบริษัทมั่นคงนะคะ
ค่ะ อ่า
ทั้งผลิตภัณฑ์ก็ดีขนาดนี้ แผนรายได้ตอนนี้เป็นแผนรายได้ที่ดีที่สุดแล้วนะคะและจังหวะก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยที่จะชวนทุกๆท่านชวนท่านผู้ชมนะคะ
อ่า
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ S Nature ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ